สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนแล้วสวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่ทีมงาน LINE เกมเศรษฐีเนี่ยได้โพสต์ในเพจนะครับว่าทำการเปลี่ยน skill ให้แล้วนะครับ ก็คือจะแก้ bug ให้แล้วนะครับทำให้ เราสามารถ ใช้ skill ได้ตลอดจนจบเกมอะนะ ไม่ใช่แบบอยู่แค่2 turn 3 turn อะไรที่ ทุกคนประสบปัญหากันนะครับ ก็จะผมจะมาสุ่มแล้วกันนะครับสำหรับการ์ดทาทายังนะ <laughs> ดาตาญังนะครับมันชื่อมันเรียกยากจังวะ
อะไรนะครับ
เรียกทาทายังแล้วกันนะ ผมมี 9,300 นะครับเขาบอกว่าไอ้นี่หาออกยากนะ pattern ของดาตาญังนะครับ เดี๋ยวสุ่มเลยนะ มี 9,300 นะจะจบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
เรา
Pattern มาแล้วนะ
อะไรกัน จิ้มจิ้ม ร่วมเกมเหรอ
ผมต้องการอีก5ใบนะครับสำหรับ pattern นะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเอสมาเลยอ่ะ ว้าว เฮ้ยเอสมาเลยว่ะ เท่ากับว่าเราต้องหายอีกแค่2ใบนะครับ pattern นะครับ เดี๋ยวผมกดจากของแถมก่อนนะ เฮ้ยอวยผมว่ะ ไม่คิดว่ามันจะอวยนะครับ pattern พี่โหแม่งเริ่มเงียบแล้วเวน ผ่านไปแล้ว1,000 เพชรนะครับ เวนเอ้ย คุณหลอกดาวหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่เอาดาบเอา pattern เอาว่ะ เหลืออีกใบหนึ่งนะครับ pattern อีกใบหนึ่งนะครับ โหแม่งจะเป็นการจบอีเวนท์ที่เร็วที่สุดอีเวนต์หนึ่งเลยนะ โอ้โหมันให้ขนมาทำไมเยอะแยะวะ pattern เอ้ย เต็มนะครับมันมีให้รวมไหม อ๋อมีให้รวมว่ะเดี๋ยวผมลองรวมสัก2คู่แล้วกันนะครับ ไหนๆเขาก็แก้บั๊กให้เราแล้วก็ต้องสุ่มนะ ตอนแรกที่ผมกะไม่เอาเพราะว่าเขาไม่แก้บั๊กนี่แหละ เขาแก้บั๊กเราต้องจัดนะครับ เขายังมีเมตตากับผู้เล่นตาดำๆนะครับ มันก็ skill จะคล้ายกับตัวอะไรนะลิกะลิโกะนะครับ ที่เป็น skill summon นะเนาะ อุ้ย ประเด็นคือแม่งอวยให้เอสมาเลยเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมลองอีกสักคู่หนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ยเองก็เต็มให้พี่สิวะน้อง มับเขาให้ โกลเด้น ปลาสุ่มต่อนะครับ ขอ pattern แค่ใบเดียวเท่านั้นนะ ท่อนนี้ใบเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้ย ไปกดของแถมก่อน เผื่อมันได้จากของแถม เรียบร้อย สรุปอยู่ที่ 1,600 เพชรนะครับ ปิดน้อยดีว่ะ รับมานะครับ ปิดแล้วนะครับ ใครปิดอีเวนต์นี้เท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับผมอยู่ที่ 1,600 เนาะ ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครเล่นอีเวนต์นี้เนาะ โอ้ย ลิ้นพันกันแล้ว